สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม TORA นักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาดูนี่ครับ อันนี้ก็คือโอวัลติน X วันพีชนั่นเองนะครับผมมี 6 ลาย 6 แบบให้สะสมด้วยกัน นี่ครับผมกล่องโอวัลตินลายวันพีชนะครับเป็นการ์ตูนจิบินะครับหัวโตๆนะครับผมมีลายโรบิ้นลายลูฟี่ลายโซโลนะครับผมอันนี้จะเป็นรสดั้งเดิมนะครับผมนี่ครับรสดั้งเดิมนะครับมีสัญลักษณ์โตเอแอนิเมชันอยู่ด้านหลังนะครับผมนี่มาแบบนี้เลยนะครับ มี 6 ลาย 6 แบบให้สะสมด้วยกันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นรสหวานน้อยนะครับ มีลายช็อปเปอร์ นามิ แล้วก็ลูฟี่นะครับผมนี่ครับ ได้มาครบเลยนะครับ ทั้ง 6 ลาย กล่องก็ทำดีนะครับผม ถือว่าโอวัลตินทำดีเลยนะครับ น่าสะสมนะครับ สายวันพีชไม่ควรพลาดนะครับผม และด้านหลังนะครับ ก็สามารถเล่นเกมสะสมนะครับผม สะสมแต้มเพื่อชิงของรางวัลจากทางโอวัลตินกันได้ด้วยนะครับผมนี่ครับผมสแกนเลยนะครับผมแล้วก็ไปเล่นเกมรับของรางวัลกันเลย นี่ครับผม นี่ครับ6ลาย6แบบให้สะสมกันนะครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับผมได้มานี่มาครับผมแก้วน้ำนะครับผมลายลูฟี่นะครับผมนี่ยังอยู่ในถุงอยู่เลยนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวแกะเอามาดูกันเลยนะครับผม เมื่อซื้อโอวัลตินครบตามราคาที่กำหนดนะครับ เราก็จะได้รับฟรีแก้วน้ำ1ใบนะครับ Limited Edition ลิขสิทธิ์แท้จากวันพีชนะครับ ผมเลือกมาเป็นลายลูฟี่นะครับผมนี่เท่ๆแบบนี้เลย แก้วน้ำใบใหญ่นะครับ ตัวแก้วนะครับเป็นอะคริลิกนะครับ มาพร้อมหลอดนะครับ หลอดเป็นพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ฝาสีแดงแล้วก็มีสัญลักษณ์โตเอแอนิเมชันนะครับ นี่ลูฟี่เท่ๆแบบนี้นะครับผมสัญลักษณ์โอวัลติน สัญลักษณ์วันพีชแล้วก็ชื่อลูฟี่นะครับ สัญลักษณ์หมวกฟาง นี่ครับผมเป็นแก้วใบสีแดงนะครับผม นี่ลายลูฟี่ทำออกมาได้สวยมากๆนะครับโอวัลตินนะครับผมยอมรับเลยนะครับ สวยถูกใจสาวกวันพีชแน่นอนนะครับผมฝาก็เป็นเกลียวนะครับ เปิดได้นะครับผม นี่ครับผม ใครไม่มีต้องรีบไปตามหากันแล้วนะครับผม ผมหาซื้อมาจากนี่เลยครับท็อปมาร์เก็ตนะครับผม ต้องรีบไปตามหาซื้อกันนะครับ กล่องโอวัลตินก็สามารถสะสมได้นะครับผมแก้วน้ำก็เท่นะครับ สาวกโอวัลตินไม่ควรพลาด วันนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ